สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้าก็จะมาให้ฟังผบตรนะคะ ที่เขาช่วงนี้นะคะ ข่าวช่อง8พยายามที่จะเอาข่าวเก่าๆเกี่ยวกับคดีของน้องผลไม้นะคะ มาลงนะคะ FC นะมาลงแล้วก็มาให้เรานะคะ มาเขาเรียกว่ามารื้อฟื้นความจำของพวกเรานะคะ ระยะเวลามันจะ3 ปีกว่าแล้ว แล้วก็วันที่ 20 ธันวาคมนี้นะคะ เหลืออีกแค่ 3 วัน เราก็จะไปฟังคำพิพากษานะคะศาลชั้นต้นแล้วนะคะ FC พวกเราคิดว่านะคะลุงพลชนะแน่นอนนะคะศาลชั้นต้น พวกเราก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพลนะคะ FC หวังว่านะคะสิ่งที่ลุงพลน่ะทำความดีมาตลอดช่วยเหลือชาวบ้าน หรือสร้างวัดอุโบสถ หรือว่าทำบุญทำทาน ก็ขอให้บุญตรงนั้นเนี่ยนะคะ ส่งไปหาลุงพลกับป้าแตนนะคะ ขอให้ลุงพลกับป้าแตนได้หลุดพ้นบ่วงกรรมตรงนี้ด้วย สาธุนะคะ FC เดี๋ยวนางฟ้าจะให้ไปฟังคลิปนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะมีนะคะไปดูช่องช่างตั้มนะคะ FC มีนักข่าวเนี่ยนักข่าวมาหลายรู้สึกว่าจะเป็นช่องใหญ่น่าจะเป็นช่อง8นะคะ มาลงพื้นที่แล้วแล้วก็คงจะมีอีกหลาย ๆ ช่องที่ตามลงมานะคะ แล้วก็เห็นมีรถมาด้อมๆมองๆ โดยที่ขับวนไปวนมาด้วยนะคะ ไปดูช่องช่างตั้มเลยนะคะ FC ก็นะคะ เดี๋ยวนางฟ้าก็จะให้ฟังนะคะ ว่าทางช่อง8เนี่ยเขานำเสนอเกี่ยวกับอะไรนะคะ เดี๋ยวลองฟังดูค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้าก็จะมาให้ฟังผบตรนะคะ ที่เขาช่วงนี้นะคะ ข่าวช่อง8พยายามที่จะเอาข่าวเก่าๆเกี่ยวกับคดีของน้องผลไม้นะคะ มาลงนะคะ FC นะมาลงแล้วก็มาให้เรานะคะ มาเขาเรียกว่ามารื้อฟื้นความจำของพวกเรานะคะ ระยะเวลามันจะ3 ปีกว่าแล้ว แล้วก็วันที่ 20 ธันวาคมนี้นะคะ เหลืออีกแค่ 3 วัน เราก็จะไปฟังคำพิพากษานะคะศาลชั้นต้นแล้วนะคะ FC พวกเราคิดว่านะคะลุงพลชนะแน่นอนนะคะศาลชั้นต้น พวกเราก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพลนะคะ FC หวังว่านะคะสิ่งที่ลุงพลน่ะทำความดีมาตลอดช่วยเหลือชาวบ้าน หรือสร้างวัดอุโบสถ หรือว่าทำบุญทำทาน ก็ขอให้บุญตรงนั้นเนี่ยนะคะ ส่งไปหาลุงพลกับป้าแตนนะคะ ขอให้ลุงพลกับป้าแตนได้หลุดพ้นบ่วงกรรมตรงนี้ด้วย สาธุนะคะ FC เดี๋ยวนางฟ้าจะให้ไปฟังคลิปนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะมีนะคะไปดูช่องช่างตั้มนะคะ FC มีนักข่าวเนี่ยนักข่าวมาหลายรู้สึกว่าจะเป็นช่องใหญ่น่าจะเป็นช่อง8นะคะ มาลงพื้นที่แล้วแล้วก็คงจะมีอีกหลาย ๆ ช่องที่ตามลงมานะคะ แล้วก็เห็นมีรถมาด้อมๆมองๆ โดยที่ขับวนไปวนมาด้วยนะคะ ไปดูช่องช่างตั้มเลยนะคะ FC ก็นะคะ เดี๋ยวนางฟ้าก็จะให้ฟังนะคะ ว่า ทางช่อง8เนี่ยเขานำเสนอเกี่ยวกับอะไรนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ที่ 11 พฤษภาคม 2563 ก่อนพบศพของน้องชมพู่บนเขาภูเหล็กไฟ ในพื้นที่บ้านกกอกตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ในวันที่ 14 พฤษภาคม
ไอ้เจ้าที่วอแจ้งเลยครับ
สังคมกังขาอย่างหนัก เพราะนานหลายเดือนคดีมีทีท่าไม่คืบหน้า ผ่านมา 144 วัน เมื่อ 2 ตุลาคม 2563 พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น แถลงความคืบหน้าคดี โดยสอบปากคำพยานจำนวน 384 ปาก ผู้เชี่ยวชาญ 13 ปาก วัตถุพยาน 113 ชิ้น เก็บ DNA บุคคลต้องสงสัยจำนวน 154 ตัวอย่าง ได้สรุปสำนวนชันสูตรว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินไปยังจุดพบศพได้ด้วยตัวเอง ด้วยเหตุผล 8 ประการ
จากการสืบสวนยืนยันได้ว่า น้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟได้ด้วยตนเอง จะขอกล่าวโดยย่อด้วยเหตุผล 8 ประการดังนี้ 1. เส้นทางที่ยากลำบากเกินความสามารถ จากเส้นทางที่สามารถเดินเท้าขึ้นไปได้จนถึงจุดพบศพมีจำนวนทั้งสิ้น 4 เส้นทาง จะมีอุปสรรคเป็นเนินหินชัน ที่มีความชันมากกว่า 60 องศาขวางกั้นอยู่ในทุกเส้นทางเกินความสามารถของน้องชมพู่ เพราะน้องชมพู่ยังไม่สามารถขึ้นบันไดที่บ้านได้ ซึ่งบันไดที่บ้านนั้นมีความชันเพียง 45 องศา 2. พลังงานไม่เพียงพอ นักโภชนาการและผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและการกีฬา มีความเห็นสอดคล้องกันว่า อาหารเช้ามื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานเข้าไป มีเพียงไข่เจียว 3 คำและน้ำส้ม 1 ขวด ไม่สามารถให้พลังงานได้เพียงพอที่จะเดินขึ้นไปถึงบริเวณจุดพบศพเองได้ 3. ประสบการณ์ชาวบ้าน ชาวบ้านได้ให้การสอดคล้องกันว่า เด็กอายุ 3 ขวบไม่สามารถเดินไปด้วยตนเองได้ ซึ่งถ้าหากเป็นการหลงทาง อาจจะสามารถปีนป่ายได้ถึงแค่บริเวณชั้นที่ 2 ของภูเหล็กไฟเท่านั้น 4. กรณีศึกษา จากการหายตัวไปของนางพินเชื้อคมตา ระยะทางที่พลัดหลงมีระยะทางเป็น 2 เท่าของกรณีน้องชมพู่ ชาวบ้านยังสามารถหาเจอได้ภายในคืนเดียว 5. ผู้ชำนาญการยืนยัน แพทย์นิติเวชได้เดินสำรวจเส้นทางจากบริเวณบ้านที่เกิดเหตุไปยังจุดพบศพบนภูเหล็กไฟ มีความเห็นว่าเด็กอายุ3 ขวบไม่สามารถเดินขึ้นไปยังบริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟได้ และกุมารแพทย์ได้ให้ความเห็นเชิงวิชาการว่า เด็กอายุประมาณ3 ขวบแม้เดินห่างออกจากบ้านไป200 เมตรยังสามารถเห็นตัวบ้านได้เพราะยังเป็นที่ราบอยู่ไม่น่าจะหลงทางได้และพัฒนาการของเด็กในช่วง3 ขวบก็ไม่สามารถเดินไปยังจุดพบศพได้สอดคล้องกับความเห็นของแพทย์ชันสูตร 6. สภาพศพ ในวันที่พบศพมีสภาพเปลือยกายซึ่งบิดามารดายืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ 7. พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังพบเส้นผมจำนวน36 เส้นตกอยู่ข้างศพซึ่งจากการตรวจพิสูจน์พบว่าเป็นเส้นผมของน้องชมพู่เองเกิดจากการตัดหรือการเฉือนด้วยมีดน่าเชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่นเนื่องจากน้องชมพู่ไม่สามารถตัดผมตัวเองได้ 8. นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่กลัวที่สูงกลัวที่มืดกลัวป่ากลัวสวนยางพาราพฤติกรรมที่ผ่านมาของน้องชมพู่ไม่เคยไปเล่นไกลบ้านเลยไม่เคยไปเล่นในป่าหรือบนภูเหล็กไฟเลยสักครั้งเดียวแม้แต่พ่อและแม่ของน้องชมพู่ก็ไม่เคยพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยเลยจากการสืบสวนสอบสวนจึงยืนยันได้ว่าน้องชมพู่ ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดพบศพได้ด้วยตนเองจึงเชื่อได้ว่ามีผู้พาน้องไปและทำให้น้องถึงแก่ความตายไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
Medulace -8 新升級眼袋槍。
ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตพบร่องรอยบาดแผลตามร่างกายหลายจุด แต่ไม่พบบาดแผลที่ทำให้อันตรายถึงชีวิต ไม่มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิด คาดว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหาร ผลการสืบสวนสอบสวนจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดว่าใครคือคนผิด
คดีนี้เนี่ย เป็นการตั้งข้อหาว่า พรากเด็กและกักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต และข้อหาซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายและอำพรางศพ นะครับหลักๆประมาณนี้ แต่ผู้กระทำผิดถึงขณะนี้เนี่ย เรายังไม่มีพยานหลักฐานฟังพอที่จะ ออกหมายจับหรือดำเนินคดีกับใครได้ นะครับแม้ว่าจะได้มีความพยายามรวบรวมพยานหลักฐานมาถึง4 เดือนก็ตาม แต่เดิมที่เคยวางแผนไว้นะครับในการทำงานสืบสวนสอบสวน เราถึงวันนี้นะครับ ก็ปรากฏมี เหตุผลความจำเป็นที่เราจะต้องทำเพิ่มเติม ในบางส่วน นะครับท่านอาจจะเคยถามผมว่าเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งความต้องการความคาดหวังเดิมเนี่ย 100% นั้นเราครบไปแล้ว แต่วันนี้มันมีเหตุผลความจำเป็นที่เราต้องทำเพิ่มเติม นะเพราะฉะนั้นการสืบสวนสอบสวนก็ยังไม่ได้ยุติแล้วถามว่ามันจะยุติไปเมื่อไหร่ นะครับมันมีอายุความ 20 ปี แม้ว่าตามระเบียบตำรวจ ถ้าไม่สามารถ ดำเนินคดีกับใครได้ ภายใน1ปีภายใน1ปี สำนวนการสอบสวนพนักงานสอบสวนต้องส่งให้พนักงานอัยการ ในเป็นระเบียบตำรวจนะครับไม่ได้เป็นกฎหมาย แต่ว่า ถ้ามีพยานหลักฐาน ที่เราสามารถจะดำเนินคดีกับใครได้นะครับเรามีอายุความถึง20 ปี
อีกปมประเด็นไขคดีนั่นคือผลการตรวจสอบเส้นผมที่พบในจุดเกิดเหตุพบมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับผู้หญิงทางฝั่งแม่ของน้องชมพู่
เราพบเส้นผมจากที่เกิดเหตุซึ่งเส้นผมนี้นะครับจะไม่ตรวจไม่พบ รากผมนะครับตรวจไม่พบรากผมการตรวจไม่พบรากผมนะครับจะเป็นการตรวจหาไมโตคอนเดรียน DNA ได้อย่างเดียวนะครับเป็นการตรวจ DNA ในสายของมารดาของเส้นผมจากที่เกิดเหตุครับ
หญิงนะเอาผู้หญิงเป็นตัวตั้งนะ เพราะนั้นเราจะไม่รู้ว่าอันเนี้ยเป็นของแม่ของน้องของพี่ของยายเราไม่รู้ เพราะมันจะเหมือนกันถูกไหม
สายแม่ทั้งหมดใช่ครับ
สายแม่ทั้งหมดนะครับเข้าใจนะครับ
ในวันดังกล่าวลุงพลป้าแตนเดินทางมาร่วมฟังการแถลงข่าวเผยไม่หนักใจขอความยุติธรรมให้กับครอบครัวหลังถูกสังคมเพ่งมองอย่างหนัก
เนี่ย ซึ่งผมได้ยินจากตัวท่านผบ.ตร.เองว่า ผลการตรวจ DNA นะครับ ตรงกันเฉพาะผู้หญิงฝ่ายแม่เท่านั้นซึ่งไม่เกี่ยวกับลุงอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องฝากถึงทุกคนที่ดูข่าวนะครับ ก็คือ ใครที่บอกว่าลุงเป็นผู้ต้องสงสัยท่านผบ.ตร.ก็บอกแล้วว่าไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยแสดงว่าทุกคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งหมดครับ
สบายใจไหมคะวันนี้
ก็สบายใจครับถ้า DNA ทุกอย่างมันไป อยู่ฝั่งแม่ฝั่งผู้หญิงนะครับ ก็ผมก็จะพยายามหาหลักฐานนี้เพื่อที่จะเชื่อมโยงหาคนร้ายต่อไปครับถ้าว่าเรื่องกรณีที่ เป็น DNA ฝ่ายคุณแม่เนี่ย วันที่ 14 พฤษภาคมวันที่ขึ้นไปพบศพน้องชมพู่บรรดาเครือญาติไม่มีผู้หญิงคนไหนขึ้นภูเขาเหล็กไฟมีแต่ลุงพลคนเดียวที่ขึ้นไปที่เป็นฝ่ายเครือญาติ
แตนเป็นเครือญาติอย่างเงี้ยค่ะป้าแตนในแม่เราเองก็เป็นอยู่ในเครือญาติกลุ่มนั้นกังวลใจอะไรไหมคะ
ไม่แต่เพราะว่าป้าไม่ได้ขึ้นเขาเลยไม่ได้
ไม่มีกังวลเลยเอาจริง
แล้วก่อนหน้านี้ได้มีสัมผัสหรือจับอะไรกับน้องหรือ
ๆไม่มีจ้ะไม่มีอาจจะ2-3 วันก่อนนู้นที่จะเกิดเรื่อง
ตัดทิ้งไปตัดทิ้งป้าแตนไปได้เลย
ใช่จ้ะ ใช่
ก็คือ2-3 วันก่อนที่น้องจะหายไปป้าแตนได้สัมผัสน้องใช่ไหมคะ
ก็ประมาณกี่วันที่มาอาบน้ำบ้านเรา
ก็ประมาณ
แต่ไม่ใช่วันที่เกิดเหตุ
นั้นก่อนหน้านะก่อนหน้าวันที่ 11ครับ
แล้วก็ยังตั้งแต่วันนั้นไปก็ไม่ได้ขึ้นไปหาน้อง
ผมที่พยายามที่จะทำ
เชื่อมโยงให้ลุงผิดได้อะ
ให้ลุงพลรู้สึกว่าเป็นผู้กระทำความผิดในคดีนี้ก็อยากให้ท่านให้ความยุติธรรมกับครอบครัวเราด้วย
ฝากอะไรถึงแม่ชมพู่ไหมคะ
แม่ชมพู่ดูอยู่
ก็อยากจะฝากถึง พ่อแม่ชมพู่นะครับว่า ลุงยังยืนอยู่
อยู่กับชมพู่แหละ เราก็จะสู้แล้วก็หาทุกอย่างที่มัน สาวไปถึงคนร้ายเราจะช่วยเขาอ่ะเพื่อตำรวจถึงแม้ตำรวจจะมองอย่างก็ช่างนะ ที่ทำไม่ได้
อะไรทำให้ลุงอัดอั้นพอพูดถึงน้องชมพู่แล้วต้อง
ทำไมถึงน้ำตาไหลอัดอั้น
อัดอั้นเลยคะคุณลุง
เป็นคนแบบนี้ครับ
ก็คือได้ฟังผบตร.ได้ แถลงการนะคะได้แถลงการให้ฟังแล้วนะคะว่าคดีของน้องชมพู่เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะให้มาฟังมุมมองของป้าแตน ปี 2566 นะคะว่า ป้าแตนพร้อมหรือเปล่าเพราะว่าช่อง8สัมภาษณ์ นะคะเราก็ ลองไปฟังความคิดเห็นของป้าแตนดูกับลุงพลว่า วันที่ 20 ที่จะถึงเนี้ย ความมั่นใจ ของลุงกับป้ามีมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ
ตอนนี้พูดถึงความพร้อมที่เราจะต้องไปเตรียมฟังครับ
ครับ ก็ วันที่ 20 ธันวาคมก็อย่างที่รู้กันนะครับ ว่าเป็นวันที่ศาลท่านจะอ่านคำพิพากษา
อืม
คดีน้องชมพู่ครับ
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะเดินทางไป ตั้งแต่พรุ่งนี้ก็จะไปที่กกอกก่อน แล้วก็จะไป รับทนายวันที่ 19 ตอนเย็นครับ
พรุ่งนี้ลุงค้างที่กกอกเลย
พรุ่งนี้ก็ว่าจะพักที่กกอกคืนหนึ่งครับ
อ่า
ก็คุยกับทีมงานยูทูบเบอร์แล้ว
แล้วค่อยไปที่นู่นเนี่ยมีความกังวลใจหรือว่ามีความอะไรไหมครับก่อนที่จะไปวันที่20เนี่ยครับ
ครับ ก็ถามมาเรื่องกังวลใจเนี่ยก็คือมันมีข่าวว่ามันจะมีการเลื่อน
อ่า
ครับ แต่แม้ว่าข่าวจะออกมาว่าเลื่อนหรือไม่เลื่อน เราก็ต้องไปที่
อืม
ศาลมุกดาหารอยู่ดีครับ
หมายถึงว่าลุงไม่อยากให้เลื่อนแล้ว
ก็คงไม่อยากให้เลื่อนเพราะค่าใช้จ่ายเราก็ต้องบานปลาย
เราก็อยากรู้ไง
อืม อืม
อยากรู้
อืมกังวลมากว่าผล การพิจารณาคดีออกมาแล้วจะทำให้เราลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับ
คืออันเนี้ยป้ามองนะความรู้สึกป้าคือมันเป็นศาลชั้นต้นใช่ไหมถ้าตัดสินมายังไงปั๊บอ่ะมันก็ต้อง
ครับ ครับครับ ครับ
มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งอุทธรณ์อะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยอัน
อา อา
ให้ไปตามธรรมชาติอ่ะ
อืมอืม
ครับ
เตรียมไว้บ้างไหมมันก็ต้องมีอยู่สองแนวทางอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
มีพิพากษากับ ไม่อาจจะยกฟ้องหรืออาจจะพิจารณาว่ามีความผิดอย่างเงี้ยครับมีอยู่สองแนวทางแล้ว
อืม ใช่ ใช่
มีการเตรียมความพร้อมไว้ยังไงบ้างอะครับ
ก็ทีมทนายท่านก็เตรียมพร้อมหมดให้คำแนะนำอะไรหมดเลยก็คือถ้าลงที่เราเราก็อุทธรณ์อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ลงเราเขาก็คงอุทธรณ์อยู่ดีอะไรเงี้ยเราต้องเตรียม
อืม อืม อ๋อ
ครับ
ทำ
ทุกอย่าง
ไว้เตรียมตรงนั้น
ใช่
เรื่องสมมุติถ้าลงที่เราจริงๆเรื่องประกันอย่างเงี้ยก็มีการเตรียมไว้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วก็เตรียม หมดแล้ว
ครับ
อืมเตรียมอะไรไว้บ้างพอบอกได้ไหมครับ
ก็
ก็
เบื้องต้นก็เตรียมนายประกันไว้เพราะเราก็ไม่ได้มีเงินสดอะไรมากมายขนาดนั้นถ้าเกิดมี
อืม อืมอืม
ศาลลงเราก็ต้องเตรียม เรื่อง
เอกสารอะไรให้เรียบร้อย
เอกสารต่างๆที่จะเตรียมประกันตัว
นายประกันที่แบบเหมือนจะ support เราตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
ใช่
ครับอืมอืมแต่ส่วนตัวเชื่อว่ายังไงครับถ้าถามลุงกับป้าเลยในวันที่20เนี่ยว่าทิศทางจะเป็นยังไงอะครับ
ครับ
ถ้าถามเรานะถ้าถามในความรู้สึกเราแล้วก็ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย
อืม
เรามั่นใจในตัวเราว่าเราไม่ทำเราไม่ได้เกี่ยวข้องเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะวันที่เกิด
อืม
อืม
ถ้าถามเรานะ
อ่า
แต่ไม่ถามศาลนะถามเรานี่คือเรา
อ่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
มั่นใจตัวเราใน100%เลย
อืมลุงอะครับ
ก็อย่างที่ป้าบอกเพราะวันนั้นวันที่เกิดเหตุ ป้ากับลุงเองก็ไม่ได้อยู่ในบ้านในหมู่บ้าน
อืม ยังยืนยันคำเดิม
ช่วงที่ เป็นเหตุที่ว่าน้องหายนะเป็นเหตุที่น้องหายห้วงเวลานั้นนะ
อืม อืม
ซึ่งคนที่ตอบได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นพี่สาวของเขา
อืม
ครับเพราะลุงกับป้านี่ก็อยู่ใน
อืม
การจับ GPS กับแม่น้องอยู่
ใช่
ครับมันก็เป็นห้วงที่เป็น เหตุที่ทุกคนกำลังสงสัยกันอยู่ว่าสรุปแล้วน้องหายช่วงเวลานั้น
ครับ ครับ ลุงป้าครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีคนที่เขาเรียกว่ามีความเห็นต่างกันออกไปสองกลุ่มเนาะเราอยากจะบอกอะไรคนทั้งสองกลุ่มไหมทั้งกลุ่มที่เห็นด้วยกับเราแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับเราอ่ะก่อนถึงวันที่20เนี่ยครับ
ครับ
คือ อยากจะบอกว่าทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยคือศาลยังไม่ตัดสินยังไม่มีอะไรออกมาเนี่ย
อืม อืม
ถ้าจะมองอะไรก็ขอมองตรงกลางไว้ก่อน
อ่า
ที่คนที่ไม่ใช่แบบอยู่ใกล้ชิดเราหรืออะไรนะคนที่อยู่ข้างนอกที่อยู่
อืม อืม
ดูข่าวดูอะไรอ่ะ
อืม
ป้าคิดว่าควรจะให้โอกาสทั้งสองฝ่ายได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็ให้มุมมองของเขาอยู่ตรงกลาง
อืม อืม อืมอืม
ไว้น่าจะโอเคกว่า
อืม
ครับ ส่วนลุงก็ คือมันเป็นคดีที่ทุกคนสนใจ เยอะมากนะครับก็อยากให้คนที่เห็นต่างและเห็นด้วยนะครับให้ยืนอยู่ใน
อืม
ความถูกต้อง
อืม
ไม่ว่าวันนั้นศาลท่านจะตัดสินออกมายังไงก็ให้ทุกคนเคารพ
อืม อืม
ในการตัดสินของศาลท่าน
อืม
ครับ
สมมุติว่าคำตัดสินออกมาบอกว่าเราบริสุทธิ์เนี่ยจะโกรธไหมคนที่เหมือนเคยมาตำหนิต่อว่าเราก่อนหน้านี้อะครับ
คือถ้าถามลุงว่าลุงโกรธไหมมันเป็นความรู้สึกที่น่าจะมองผ่าน
อืม
สำหรับลุงเองนะแต่ส่วนป้าก็คงจะเป็นอีก ความรู้สึกหนึ่ง
ถ้าคนข้างนอก
อืม
คือเขาคนที่เขาดูข่าวนะคนที่เขาดูข่าวเนี่ยมันก็คือเรามองว่ามันเป็นความคิดของเขาที่เขาดูข่าวแล้วเราไม่สามารถอธิบายให้เขาได้หมดหรอก
อืมอืม อืม
มันก็เป็นมุมมองของเขา
แล้วพ่อถึงแม่เนาะ
นะแต่ส่วนที่
ครับ
คนที่เกี่ยวข้องในเรื่องโดยเฉพาะแบบ ญาติๆหรืออะไรพวกนี้เนี่ย มันก็เป็นความรู้สึกข้างในของเราที่ ตอนนี้ก็คงยังไม่พูดอะไรไม่ได้มากหรอกก็คือ
จะพูดมาถึงวันนั้นจริงๆอะป้า
มันก็ต้องมีพูดอะ
อืม
ว่า ถ้าหากว่ามันผ่านนะมันไม่ลงไม่อะไรคือ
อ่าอ่าอ่า
ต้องมีคำพูดออกมาอยู่แล้วว่า ทำไมมองแล้วกัน คืออยากจะพูดว่าทำไมเชื่อคนที่อยู่คนอื่นอะทำไมไม่เชื่อเราอะไร
อืมอืมอืม มันก็เนิ่นนานมา3
เบื้องต้น
ปีแล้วนะ <laughs> มีถือเคล็ดอะไรไว้บ้างไหมครับก่อนถึงวันที่20ทั้งสองคนครับ
ครับ ลุงไม่ได้ถือเคล็ดเลยนะลุงไม่ได้ถือเคล็ดคิดว่า
อืม
วันที่20แล้วก็พร้อมที่จะไปรับฟังคำตัดสิน
อืม
ส่วนคำตัดสินออกอย่างก็ตามนั้นครับครับ
อย่างนั้นตามที่ศาลคือขอปู่เอาไว้บ้างไหมครับ
คือขอก็ขอ
อืม
เพราะว่าปู่ก็คือปู่วจิตนี่คือตั้งแต่เรามาด้วยกันนะ
อืมตั้งแต่แรก
นี่คือขออยู่แล้วขออยู่แล้วแล้วก็
อืม
สิ่งที่ว่า ยึดกับเราคือ ความจริงที่เราไม่ทำ
อืม